เงียบ สวัสดีครับ โศกนาฏกรรมสึนามิที่อินโดนีเซียนี่น่ากลัวมากเลยครับ ผมติดตามมาตลอดชั่วโมงต่อชั่วโมง ยอดคนตายจากสึนามิ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ข่าวแรกเมื่อหลายชั่วโมงก่อนบอกว่าเสียชีวิต ยี่สิบ คน ต่อมาเพิ่มเป็น สี่สิบ หกสิบ ตอนนี้ล่าสุด หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาดเจ็บนี่ เจ็ดร้อย กว่าคนแล้วครับ และยอดตัวเลขของคนเสียชีวิตกับคนบาดเจ็บนี่ ก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าการกู้หาศพนั้น จะทำได้รวดเร็วมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เรื่องราวเรื่องนี้เป็น โศกนาฏกรรมของอินโดนีเซียครับ ปีนี้นี่ครั้งที่สองแล้วนะครับ ภูเขาไฟ เป็นเหตุสำคัญ ที่ทำให้เกิด อุบัติภัยธรรมชาติครั้งนี้ค่อนข้างจะรุนแรง เหตุเกิดที่บันเทนและลำปุงวันเสาร์ ใกล้ๆกันกับภูเขาไฟชื่อดังอนัก กรากาตัว เก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาที สามทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีเมื่อคืนนี้ครับ สึนามินี้เกิดขึ้น จาก คลื่นยักษ์ ที่ใหญ่ผิดปกติ และเกิดขึ้นคืนวันดวงจันทร์เต็มดวง พร้อมๆกันกับเกิด แลนด์สไลด์หรือว่าดินถล่มใต้ทะเล เหตุเกิดพร้อมกัน นี่คือข้อสันนิษฐานของผู้เชี่ยวชาญที่อินโดนีเซียครับ ที่บอกว่า เหตุการณ์นี้คาดไม่ถึง เพราะว่ามันเกิดขึ้นทั้งสองสามเรื่องพร้อมๆกัน มีการระเบิดของภูเขาไฟอนักกรากาตัวก่อน และแผ่นดินข้างใต้น้ำนั้น ถล่มทลายอย่างหนักหน่วงรุนแรง และประกอบกันกับเป็นคืน ดวงจันทร์เต็มดวงด้วย ยอดของคลื่นอันเกิดจากสึนามิสูงสุดนั้นสูงถึงสามเมตรครับ นี่คือรายงานจากหัวหน้าของฝ่ายสึนามิและ แผ่นดินไหวของอินโดนีเซียเอง ที่นั่นเขามีสำนักงานเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ถึงแม้ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย ดูเหมือนจะไม่มี อุปกรณ์ระบบเตือนภัย สึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหว ถ้าหากสึนามินั้นเกิดจากเหตุธรรมชาติอื่นๆเช่นคลื่น หรือเกิดจากภัยพิบัติ ปกติ หรือเกิดจากดินถล่มหรือว่าเกิดจากกรณีแผ่นดินไหวธรรมดาเนี่ยก็อาจจะมีระบบเตือนภัยแต่ครั้งนี้เขาบอกว่าเขายอมรับเลยครับว่า อุปกรณ์ก็ดีระบบต่างๆก็ดีเนี่ยยังไม่ทันสมัยเพียงพอที่จะตั้งรับกับเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ สำนักงานนี้ชื่อ บี เอ็ม เค จี ครับ Meteorology Climatology และก็ Geophysics Agency ซึ่งก็จับเรื่องนี้แหละครับ เรื่องของสึนามิกับเรื่องของแผ่นดินไหวพร้อมๆกัน ยอดคนตายนับจนถึงขณะนี้นี่ หนึ่งหกแปด คนเสียชีวิต บาดเจ็บ เจ็ดร้อยห้าสิบ และยังสูญหายไปหนึ่ง สามสิบห้าคน และคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่นั้นเป็นนักท่องเที่ยวครับ เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุ คือเบนตันเนี่ย แล้วก็บอกว่าจุดที่มีแหล่งบันเทิง จริงๆจะเห็นภาพของคนที่ถ่ายมือถือเอาไว้เนี่ยจะเห็นว่ากำลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่เลยครับ แสดงคอนเสิร์ตอยู่ดีๆเนี่ยเวทีถล่มคนนี่จมหายไป พายุสึนามิพัดเข้ามาพัดคนทิ้งตกเข้าไปในทะเลเลยครับ เรียกว่าไม่มีโอกาสได้เตรียมตัวแต่อย่างไรทั้งสิ้น จุดนี้เขาเรียกว่าเป็นเพนดากรังครับเพนดากรังนี่ที่เมืองเบนตัน เป็น จุดนักท่องเที่ยวที่คนรู้จักไปเที่ยวกันเยอะ และจุดนี้แหละครับที่ถูกถล่มหนักที่สุด อีกจุดหนึ่งที่โดนใกล้ๆกันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับชื่อเซรังที่เบนตันและก็เซาลำปุง ที่ลำปุงเหมือนกัน จุดที่โดนหนักที่สุดสี่จุดเลยครับบริเวณช่องแคบซุนดานี่แหละ เป็น อำเภอที่ชื่อ กาเลียนดา อำเภอราชบาซาอำเภอซิโดมูโยและก็อำเภอกาติบัง ทั้งหมดนี้เนี่ย เกิดขึ้นในวันที่ชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่ พักผ่อนเป็นวันหยุดครับ และทั้งเบนเทนและก็ลำปุงเนี่ย มีชายหาดที่สวยงาม พูดง่ายๆคือว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยแห่แหนกันมาแหละและพอดีเป็นวันหยุดด้วยฉะนั้นนักท่องเที่ยวจึงหนาแน่นเป็นพิเศษ จุดที่ว่านี้นะครับตันจุงลิซงเนี่ย ที่เมืองเพดากาดังเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบของ จุดท่องเที่ยวยอดนิยมของอินโดนีเซีย แล้วก็ส่งเสริมโดยกระทรวงท่องเที่ยวของอินโดนีเซีย ที่ชื่อ การรณรงค์ว่า ten New Balis แปลว่าเป็น บาหลี จุดใหม่ เขาใช้บาหลีนี่แหละครับโปรโมท ขึ้นมา แล้วก็ตั้งให้เป็นว่าเราจะมีบาหลีอีกสิบแห่งเลยและบาหลีอีกสิบแห่งนี้เนี่ยหนึ่งในนั้นคือจุดที่เกิดเหตุนี่แหละครับ ภูเขาไฟที่ชื่ออานักกรากาตัวเนี่ยใครที่ติดตามข่าวคราวจะรู้จักชื่อนี้ดีครับกรากาตัวเนี่ย มีนักท่องเที่ยวไปดูบ่อยๆด้วยครับ เดิมทีเขาก็นึกว่าเป็นภูเขาไฟที่คงจะตายแล้วไม่ระเบิดอีกแต่ช่วงหลังนี่มันตูมตามขึ้นมาบ่อยครั้งขึ้น มันอยู่บนเกาะ ที่บริเวณช่องแคบชื่อซุนดา ซุนดานี่ก็อยู่ระหว่างหมู่เกาะชวากับสุมาตรา ถ้าใครดูแผนที่ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า ช่องแคบซุนดานี่เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะเปิดหมายถึงว่ามีการใช้เป็นจุดคมนาคม ค่อนข้างสะดวกมาตลอดและเพราะความสวยงามทางธรรมชาติเพราะว่ามีชายหาดอันสวยงามนี่แหละครับที่ทำให้ มีนักท่องเที่ยวมากัน อย่าง คึกคักมาตลอด นักท่องเที่ยวนี้ก็มีทั้งอินโดนีเซียน และก็มีทั้งจากเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์นะครับสถานทูตไทยที่จาการ์ตาบอกว่ายังไม่มีรายงานนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวไทยอยู่ในที่เกิดเหตุหรือเปล่า ก็ยังกำลังตรวจสอบกันอยู่เพราะว่าต้องใช้เวลาตรวจสอบพอสมควร ปกติใครไปเที่ยวบริเวณนั้นก็จะเป็นการไปมาหาสู่ที่ไม่ต้องมีวีซ่า และไม่ต้องมีการแจ้งรายชื่ออย่างเป็นทางการฉะนั้นสถานทูตก็คงจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบพอสมควร ภูเขาไฟ กรากาตัวนี่ตอนนี้จะเป็นที่สนใจของทั้งโลกแล้วครับเพราะว่าเกิดขึ้นช่วงหลังนี่บ่อยครั้ง เป็น ภูเขาไฟที่เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีแล้วครับที่มีข่าวคราวถึงยังไม่ตายและก็อาจจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าย้อนกลับไปนี่ประวัติศาสตร์จารึกเอาไว้ครับว่ากรากาตัวนี่เคยระเบิดค่อนข้างจะรุนแรงเมื่อปีหนึ่งแปดแปดสาม หนึ่งแปดแปดสาม หลังจากนั้นเนี่ย ผู้คนก็ยังกลัวกันอยู่ และหลังจากนั้นมีภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิดจากกรากาตัว หนึ่งแปดแปดสามนี่ร้ายแรงที่สุดแล้วล่ะตายกันเป็นพัน หลังจากนั้นก็มี ระเบิดเป็นระยะระยะแต่ว่า ความรุนแรงเบาลงเขาจึงเรียกอนักกรากาตัวอนักนี่แปลว่าเด็กแปลว่าย่อยลงเล็กลงครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีนี้เป็นต้นมาเนี่ยก็มีข่าวว่าอนักกรากระตัวนี่ มีระเบิดออกมาเป็นระยะระยะ เล็กๆไม่ใหญ่นักแต่ว่าถี่ขึ้น เมื่อจริงๆแล้วเมื่อสองพันสิบสองเนี่ย ก็ประมาณหกปีก่อนเนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการเตือนภัยว่ากรากระตัวภูเขาไฟลูกนี้เนี่ย อาจจะเกิดระเบิดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง หมายความว่ามันใหญ่มาเมื่อหนึ่งแปดแปดสามหลังจากนั้นก็มีมาเป็นระยะแต่ว่าเบาลง ความรุนแรงก็ระดับปานกลาง และ เมื่อมันเล็กลงเล็กลงเนี่ยคนก็นึกว่าคงจะปลอดภัยแล้วแต่ว่าเมื่อประมาณหกปีก่อนมีคำเตือนครับเตือนว่าระวังอาจจะมีการระเบิดจากภูเขาไฟลูกนี้ที่ร้ายแรงอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อคืนนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ว่าเอ๊ะสัญญาณเตือนภัยมันมา มาตรการป้องกันทำไมจึงค่อนข้างจะละหลวม ที่อินโดนีเซียนี่ไม่ใช่แค่อนักกระตัวนะครับที่เป็นภูเขาไฟ ที่เสี่ยงกับการที่จะสร้างความเสียหายได้ หน่วยงานของอินโดนีเซียที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับเมื่อต้นสัปดาห์นี้เองถ้าจำได้เนี่ย <coughs> บอกว่า ในอินโดนีเซียทั้งหมดโดยเฉพาะในเกาะแก่งทั้งหลายเนี่ยยังมีภูเขาไฟ อีกยี่สิบลูกครับที่ได้แสดงอาการ ที่ผิดปกติหมายถึงว่าถ้ามันมีแรงสั่นหรือส่งสัญญาณเตือนดังจุงปุ่มปุ่มเนี่ยเขาจะมีวิธีการตรวจวัดเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญที่ตรวจวัด ภูเขาไฟทั้งยี่สิบลูกทั่ว เกาะทั้งหลายของอินโดนีเซียได้เตือนว่า มันดูเหมือนจะมีความคึกคักร้อนแรงขึ้นเป็นระยะระยะ จึงได้เตือนไปที่ทั้งชุมชนท้องถิ่นทั้งกลุ่มที่บริหารนักท่องเที่ยวบอกว่าให้ระมัดระวังเพราะว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดความไม่ปกติกับภูเขาไฟต่างๆเหล่านี้ก็เป็นได้ เพราะว่าบริเวณนั้นแหละ ที่ มีคนแห่แหนกันไปท่องเที่ยวมากจึงทำให้เกิดความเป็นห่วง ขณะนี้หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยอนักกระตัวก็กำลังถูกจับเฝ้ามองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมๆกันกับเมาซินาบังและเมาซิปูตัน ซึ่งอยู่ทางเหนือของสุมาตรา หมายความว่า ภูเขาไฟอีกสองลูกเนี่ยที่ดูเหมือนจะมีอาการคล้ายๆกันกับอนักกระตัวเนี่ยตอนนี้ถูกจับเฝ้ามองแล้วก็มีการเตือนภัยแล้วครับ ชาวบ้านแถวนั้นได้รับการเตือนว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าไปเข้าใกล้และถ้าอพยพเตรียมการเอาไว้ได้ก็จะเป็นเรื่องที่สร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองด้วยก็แน่นอนครับว่าถ้าเป็นจุดท่องเที่ยวเนี่ยรัฐบาลอินโดนีเซียก็เตือนแล้วว่าให้สกัดให้ พยายามเตรียมการ ตั้งรับเอาไว้ด้วย มีคำถามว่าเกิดเหตุเมื่อวานเหตุที่เกิดเกิดที่เกิดเหตุเมื่อวานเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่มันเป็นสึนามิหรือว่ามันเป็น คลื่นยักษ์ที่เรียกว่าสึนามิหรือ tidal wave คำว่า tidal wave เนี่ยมันไม่ใช่สึนามิทีเดียว tidal wave เนี่ยมันเป็นคลื่นยักษ์ที่มันเกิดโดยธรรมชาติแต่มันใหญ่และมันแรงแต่สึนามิมันมาทีเดียวแล้วมันพัดไปหมดแต่ tidal wave เนี่ยมันอาจจะ เป็นช่วงๆแล้วมันก็อาจจะมีผลกระทบร้ายแรงไม่แพ้สึนามิเช่นกัน หลังจากที่เกิดข่าวเรื่องสึนามินี้ครับในโซเชียลมีเดียของอินโดนีเซียเนี่ยก็เต็มไปด้วยการ ถกเถียงกันว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่มันเป็นสึนามิหรือว่ามันเป็นคลื่นยักษ์ สำนักงาน กู้ภัยแห่งชาติของอินโดนีเซียเนี่ยออกมาบอกครับว่า เบนตันคือจุดที่เกิดเหตุเนี่ยถูก tidal wave กระหน่ำอย่างรุนแรงเพราะดวงจันทร์เต็มดวง ไม่ใช่เพราะสึนามิ แรกสุดเลยนะครับมี Twitter จากสำนักงานแห่งนี้แหละบอกว่าเป็นเรื่องเพราะว่าพระจันทร์เต็มดวง และเป็น tidal wave คือมันเกิดขึ้นยักษ์พร้อมๆกับดวงจันทร์เต็มดวงไม่ใช่สึนามิ เพราะว่าตรวจแล้วไม่เจอแผ่นดินไหวอันเกิดจาก การระเบิดของภูเขาไฟ แต่ว่าปรากฏว่าข้อความนี้เนี่ยถูกลบออกไป หลังจากที่มีการตรวจสอบเพิ่มเติม ในการแถลงข่าวตอนเย็นๆเมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่า สำนักงาน กู้ภัยแห่งชาตินี่แหละครับบอกว่าตกลงเป็นสึนามิจริงๆสึนามิเนี่ยความเข้าใจทั่วไป ก็คือ ภัย คลื่นยักษ์ที่เกิดจากแผ่นดินไหว ฉะนั้นก็แปลว่าคำว่าสึนามิเนี่ยมันจะมาจากแผ่นดินไหวเท่านั้น แต่ถ้ามันเป็น tidal wave เนี่ยมันอาจจะเกิดโดยธรรมชาติที่ไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวก็ได้ ก็มีภาพวิดีโอ ที่ถูกส่งขึ้นใน Twitter ที่เห็นความเสียหายที่เกิดจากสึนามิครั้งนี้ค่อนข้างจะหนักหน่วงทีเดียวครับ ดังนั้นล่าสุดที่ผมตรวจสอบเนี่ยก็คือว่า ทางรัฐบาลของ อินโดนีเซีย เป็นห่วงมากเลยครับเพราะว่ายอดคนตายที่มันพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพราะว่าพอสึนามิมาพัดเข้าหาฝั่งแล้วก็ลากเอาทั้งคนทั้งต้นไม้ทั้งตึกรามบ้านช่องเนี่ยออกไปอย่างฉับพลันกระทันหันตั้งตัวไม่ทันเนี่ย เรื่องกู้ภัยเรื่องป้องกันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่า พอ เกิดขึ้นแล้วนี่สิครับการจะตามไปเพื่อช่วยเนี่ยไม่ใช่ว่าหน่วยกู้ภัยจะออกไปได้ทันทีนะครับเพราะว่าหน่วยกู้ภัยก็ต้องระมัดระวังเรื่องสึนามิเช่นเดียวกัน มิฉะนั้นจะพลอยโดนกระหน่ำไปด้วย ล่าสุดที่มีตัวเลขที่เสียชีวิตถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดและบาดเจ็บเจ็ดร้อยกว่ายังหายไปอีก สามสิบถึงสี่สิบ คนเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวเลขทางการทั้งหมดนะครับเพราะว่ายังเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิด พบศพมากไปกว่านี้ก็ได้ แต่ที่คนเป็นห่วงก็คือว่าอินโดนีเซียนี่ยังเป็นดินแดนที่มีภูเขาไฟ ที่ active active แปลว่าพร้อมจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยค่อนข้างจะสูง ถ้าจำได้ว่าเมื่อต้นปีนี้เองนะครับผมก็รายงานสดนี่แหละครับ นั่นก็เป็นภูเขาไฟที่ระเบิดคราวนั้นไม่เกิดสึนามิแต่ว่าความเสียหายมันกว้างไกลพอสมควรตายไปหลายร้อยคนครับ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารัฐบาลอินโดนีเซียก็สั่งการให้สำนักงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ภัยธรรมชาติทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสึนามิไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวไม่ว่าจะเป็น tidal wave หรือว่าเป็นคลื่นยักษ์ก็ตามแต่เนี่ย จะต้องมีการจับตาและก็วางมาตรการให้เข้มข้นมากไปกว่านี้ แต่เขาก็ยอมรับกันนะครับ ผมตรวจสอบสื่อของอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ยอมรับว่ามันยังไม่มีมาตรการของการ ป้องกันหรือตรวจสอบ หรือว่าส่งสัญญาณล่วงหน้าให้กับประชาชน เพียงพอนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันกลายเป็นว่า ระดับชาติ ยังไม่สามารถจะตอบคำถามได้ ว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะรู้ไหมว่าเหตุการณ์เช่นนี้ถ้าหากเกิดขึ้นอีกในวันข้างหน้า ซึ่งก็ไม่มีใครสามารถทำลายทำนายได้เพราะว่า เชื่อกันว่าเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ย มันอาจจะได้ยินเสียงบ้าง เป็นสัญญาณที่อาจจะ จับฟังได้บ้างแต่ไม่มีใครรู้ว่าไอ้สัญญาณนั้นมันหมายถึงการจะระเบิดในเร็วๆนี้หรือเป็นเพียงการ คุกรุ่นภายในแล้วก็สลายหายไปแล้วรอจังหวะที่จะระเบิดอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ข่าวออกไปทั่วโลกก็เลยกลายเป็นเรื่องร้ายแรงมากก็ยังไม่มีรายชื่อนะครับว่านักท่องเที่ยวที่เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสัญชาติอะไร มาจากประเทศไหน ปกติเนี่ยที่อินโดนีเซียก็จะมีนักท่องเที่ยว ของอาเซียนไม่น้อย มาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ แต่ว่าที่อาจจะเยอะกว่าคนอาเซียนก็อาจจะเป็นออสเตรเลียเพราะว่าอยู่ใกล้กันและคนออสเตรเลียเวลาจะพักผ่อนก็จะมาแถวแถวนี้แหละครับเพราะว่าชายหาดสวยครับ อาหารอร่อยผู้คนเป็นกันเอง พูดง่ายๆคือว่าอินโดนีเซียต้องการส่งเสริมชายหาดเหล่านี้ให้ได้ระดับเดียวกันกับบาหลี บาหลีดังระดับโลก อินโดนีเซียจึงจะสร้างบาหลีอีกสิบแห่ง ในบริเวณที่เป็นเกาะแก่ง ธรรมชาติสวยงามแต่ทุกวันนี้เรารู้แล้วครับว่ามันแฝงไว้ด้วยอันตรายที่น่ากลัวมากคือตั้งตัวไม่ทันกันทีเดียวแหละ ของไทยเราเจอสึนามิลูกเดียว สิบปีก่อนสิบกว่าปีก่อนนี่ยัง คิดถึงภาพเมื่อไหร่ก็ยังผวาอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับ ดังนั้นอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งมีสภาวะของภูมิศาสตร์ ที่ เต็มไปด้วยความเสี่ยงอันเกิดจากภูเขาไฟ จึงอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างจะ สุ่มเสี่ยงพอสมควรครับ ข่าวเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ครับและคนไทยก็ติดตามเพราะว่าคราวที่แล้วที่เกิดภูเขาไฟระเบิดก็มีคนไทยไปติดอยู่กลุ่มใหญ่ถ้าจำได้เดี๋ยวเราก็รายงานสายตรงไปถึงจุดที่เกิดเหตุ ทำให้คนไทยได้ติดตามข่าวสารครั้งนี้ ยังไม่มีข่าวว่าคนไทยเกี่ยวข้องครับแต่ว่าถึงแม้จะไม่มีคนไทยอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยก็ยังเป็นโศกนาฏกรรมที่ต้องติดตามเพราะว่านี่เป็นภัยธรรมชาติที่ไม่มีใครป้องกันได้เลยนวัตกรรมเทคโนโลยีขนาดไหนเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ข้อนี้ได้ แปลว่าท้ายที่สุดธรรมชาติยังเป็นผู้ กำหนดกำกับชะตากรรม ของ ผู้คน มนุษย์ทั่วไป คุณจร นพดลบอกว่ารายงานล่าสุดตอนนี้ยอดตายขึ้นไปสองร้อยยี่สิบสองคนบาดเจ็บแปดร้อยสี่สิบสามคนนะครับบอกว่าจาก รายงานล่าสุด breaking news จากไทย พี บี เอส ขอบคุณนะครับผมก็เข้าใจครับว่ายอดคนตายเนี่ยยังไม่นิ่งหรอกครับ เพราะว่า เป็นเรื่องราวที่ ยากเย็นมากครับในภาวะลองวาดภาพดูว่านั่นเป็นเกาะ และรอบๆนั้นเป็นน้ำหมดเลยครับ แล้วถ้าหน่วยกู้ภัยเนี่ย มีความไม่พร้อมหรือแม้กระทั่งคิดว่าพร้อมแล้วก็ตามแต่เนี่ย การ ลงน้ำไปหาศพ ไปช่วยก่อนอื่นต้องไปช่วยคนที่ เรายังไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือไม่ก่อนนะ คิดดูสิต้องใช้คนเท่าไหร่ต้องใช้อุปกรณ์แค่ไหน แล้วพอมันเกิดตอนดึกเมื่อคืนนี้เนี่ยมันก็มืดมาก และนี่แหละคือปัญหาใหญ่ ที่ทำให้ เห็นปฏิบัติการครั้งนี้แล้วน่าเห็นใจอย่างยิ่งเลยครับฉันถ้าล่าสุดนี่ตัวเลขคนตายเพิ่มไปสองร้อยกว่าคนบาดเจ็บแปดร้อย ก็ต้องเตรียมรับข่าวเศร้าครับว่าอาจจะมียอดคนตายเสียชีวิตมากขึ้นกว่านี้อีกครับ ดังนั้นเกาะติดนะครับเพราะว่าเรื่องราวภัยธรรมชาติอย่างนี้ทุกครั้งที่เกิดเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณเตือนภัยให้กับเรา คนไทยเองด้วยแหละครับที่ต้องเตรียมการสำหรับภัยธรรมชาติที่มันดูเหมือนว่าช่วงหลังนี้มันจะถี่ขึ้นโดยเฉพาะแผ่นดินไหวในจุดต่างๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ